เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย คือเสียเงินซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้พี่ว่ามันแพงกว่าเสียเงินซื้อของแพงอีกนิดนึงแต่ใช้แม่งโคตรคุ้มพอเรามานั่งสังเกตเสื้อผ้าในตู้ของเราเนี่ยมันเห็นหลายตัวมากเลยว่ากูซื้อมาทำไมวะ กูซื้อมาทำไมวะกูรู้สึกแค่ว่ากูไปเจอแล้วว่ามันถูกแล้วก็มันแบบเออมันสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ผมเผ้าจัดเรียบร้อยนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวแต่งปากทาปากสวยแล้วนะคะ วันนี้สวยแล้วพี่เคยเล่าในคลิปก่อนๆในเรื่องของการหาสไตล์ของตัวเอง แต่ว่ามันลง detail ในเรื่องของการหาสไตล์เยอะกว่านี้ไม่ได้ ก็เลยมาทำเป็นคลิปแยกก็จนมาเป็นคลิปนี้นะคะ จะแชร์วิธีการช้อปปิ้งนะคะ การแต่งตัวอย่างไรที่เราจะไม่ต้องใช้จ่ายเงินเยอะเป็น trick เทคนิคง่ายๆในการ save เงินในกระเป๋าอย่างไรได้เสื้อผ้าสวยๆถูกใจรวมไปถึงจับจ่ายที่ไหน มีเทคนิคการคิดอย่างไรนะคะ เพื่อที่เผื่อใครนะอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของบุคลิกการแต่งตัวการแต่งกายเนี่ยสามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้ค่ะ พี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ซื้อเวลาซื้อเสื้อผ้าซื้อตามใจฉัน ซื้อตามซื้อตามใจฉันก็คือว่าเจออะไรสวยแล้วเราจะซื้อเลยนะคะ ซื้อเลยโดยที่ไม่ได้ศึกษาว่าเราใส่ชุดนั้นแล้วมันจะสวยไหม จะบอกว่าเวลาที่เราเจอเสื้อผ้าในหุ่นกับเสื้อผ้ามาอยู่กับตัวเราอ่ะมันคนละเรื่อง มันคนละเรื่องเลย เพราะว่าหุ่นมันก็จะแบบหนึ่งกับตัวเรามันก็จะรูปลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ทำอย่างไรล่ะเราจะไม่ได้สุรุ่ยสุร่าย ข้อแรกก่อนที่เราจะไปประเด็นการช้อปปิ้งนะคะ ก็คือเราต้องทำความรู้จักกับตัวเองก่อน ทำความรู้จักกับตัวเองเนี่ยมันทำความรู้จักในระดับไหนนะคะหนึ่งเลยต้องรู้แล้วว่าเราเป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์ไหนนะคะ เราชอบแต่งตัวสไตล์ไหนบางทีสมัยก่อนพี่อาจจะแต่งตัวแบบหนึ่งและตอนในอนาคตพี่ต้องการจะแต่งตัวอีกแบบหนึ่งการรู้ตัวเองว่าเราชอบการแต่งตัวสไตล์ไหนเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราชัดเจนกับ เสื้อผ้าที่เราจะซื้อมากขึ้น สมมติว่าสมัยก่อนพี่แต่งตัวทอมบอยนะคะพี่ก็จะ เลือกเสื้อผ้าสไตล์หนึ่งแต่ณวันนี้พี่มีเป้าหมายวางวางทำความรู้จักกับตัวเองแล้วคิดว่าฉันอยากจะปรับบุคลิกตัวเอง ปรับลุคตัวเอง ให้ออกมาเป็นในลุคของเป็น working woman หรือว่าเป็นผู้หญิงเป็น feminine มากขึ้น พี่ก็จะดูเลยว่า feminine ที่มันไม่ feminine จ๋าที่มันยังอยู่ในระดับที่เป็น boy กับ feminine เนี่ยมันจะสามารถ mix and match อยู่ใน stage ไหนได้บ้าง พี่ก็จะไปทำการหา reference พอเข้าใจตัวเอง ศึกษาตัวเองแล้วก็จะไปหา reference นะคะ reference ก็ไปหาตาม Pinterest เนี่ยแล้วก็ พิมพ์สไตล์อ่าพิมพ์สไตล์นะคะ อย่างสมมติว่า Office Style นะคะ ก็รู้เลยว่าวันแต่ละวันเราจะต้องไปไหนบ้างนะ Office Style ไปกับไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะค้นแล้วก็นั่งไล่ดูรูปว่าเอ้ยรูปแบบไหนถึงมันถึงจะสวย ทีนี้พอรู้พอเห็นรูปแล้วเนี่ย เราก็ยังไปซื้อไม่ได้นะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจกับหุ่นของเรารูปร่างของเราก่อนว่า รูปร่างของเราเนี่ยมันเหมาะกับเสื้อผ้าสไตล์นั้นที่เราชอบหรือเปล่า แล้วถ้ามันไม่เหมาะเนี่ยมันจะปรับเป็นอะไรได้บ้าง มันจะทำให้เราไม่ได้แบบตัดสินใจไปซื้อเลย สมมติว่าเราเห็นแบบในหนังสือเนี่ยหรือว่าในภาพที่เราเป็น reference เขาใส่กางเกงขาเดฟแม่งสวยมากเลย แล้วเราไม่ได้พิจารณาว่ารูปร่างเราแบบนี้เราจะใส่สวยไหม เราก็ไปซื้อมา พอไปซื้อมาแล้วเราเอามาใส่แล้วมันไม่สวย เราก็จะกลายเป็นไม่ชอบ แล้วมันก็จะกลายเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งนะคะ อยู่ในตู้เสื้อผ้านะคะ ปัจจัยสำคัญมันคือหนึ่งเราต้องชอบ เราต้องรู้ตัวเอง แล้วทั้งสองเนี่ยจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในการแต่งตัว พอ รู้สไตล์ตัวเอง รู้หุ่นตัวเอง หาสไตล์เสื้อผ้า แล้วลองหาความ mix and match หาสไตล์สมมุติว่า เราเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนมาก แต่ว่า ในรูปร่างของเรา ถ้าเราใส่กางเกงขาบานมาก มันจะไม่สวยเพราะว่าเราเตี้ย อ่ะ มันจะทำให้เราดูเตี้ยลงนะคะ เราอาจจะเป็นใส่กางเกงขาเดฟ อ่ะ สมมตินะ พี่หาสมมติ พอมัน มันพิจ-พินิจพิเคราะห์แบบเนี้ย สมมติว่าเราชอบสไตล์คนที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงยีน เอ่อ เราก็จะชัดเจนมากขึ้นว่าต่อไปฉันจะต้องซื้อเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงยีน แล้วกางเกงยีนที่เหมาะกับรูปร่างฉันก็คือกางเกงยีนทรงนี้ นึกออกไหม มันจะทำให้เราง่ายต่อการตัดสินใจเลือกซื้อเสื้อผ้ามากขึ้นนะคะ พอหลังจากที่เรารู้เสร็จแล้ว จำเป็นไหมว่าเราต้องไปซื้อเสื้อผ้าที่มันอยู่ในห้างเป็นแบรนด์เนมราคาแพง อ่ะ เอ่อ เพื่อที่จะให้เราดูดีนะคะ ปรับบุคลิกเราได้ พี่อยากจะบอกว่าความจริงแล้วอะตัวพี่เองเนี่ยก็ไม่ได้ชื่นชอบเสื้อผ้าแบรนด์เนม เพราะว่าหนึ่งด้วยความที่พี่เป็นคนไล่ตามว่าอะไรที่มันอินและอะไรที่มันเอาอยู่บ้างนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเสื้อผ้าพอเราใส่ไปสักพักเราจะมีความรู้สึกเบื่อ พอเรามีความรู้สึกเบื่อเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแค่สมบัติชิ้นหนึ่งที่อยู่ในตู้ บางครั้งเราก็จะไปเอาบางครั้งเนี่ยเราก็จะเอาไปบริจาคบ้าง มันก็จะกลายเป็นว่าอ่ะถ้าเกิดว่าใส่แล้วเบื่อ ถ้าเกิดฉันต้องซื้อเสื้อผ้าเกินหลักห้าร้อยเนี่ย ฉันคิดแล้วว่ากูจะเสียดายเงินเปล่าวะ ถ้าเกิดว่ามาใส่แค่ครั้งสองครั้งนึกออกไหม แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราซื้อเสื้อผ้าในราคาหลักร้อยต้นๆ แล้วเราใส่แล้วเบื่อ มันจะไม่มีความรู้สึกผิดกับตัวเองว่า อุ๊ย เบื่อแล้วอะไม่อยากใส่ มันจะไม่มีความรู้สึกว่ามันแพงนะคะ อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเสื้อผ้าเราอะจำเป็นไหมต้องซื้อเสื้อผ้าราคาแพง ไม่จำเป็นเลยนะคะ ความโชคดีของเมืองไทยก็คือว่ามันมีร้านเสื้อผ้าเยอะมากนะคะ มันมีร้านเสื้อผ้าเยอะมาก ทั้งที่ประตูน้ำ ที่ แพลทินัม ที่ ยูเนียนมอลล์ ที่ตลาดนัดจตุจักร ที่ตลาดนัดมือสอง ที่อินเทอร์เน็ต ที่ Instagram ที่ TikTok ทุกคนมันมีเยอะมากนะคะ ให้เราเลือกซื้อในราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะคะ เราแค่ต้องเลือกโจทย์ของเรามันมีแค่เลือกในสิ่งที่ใช่กับตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกในสิ่งที่ใช่กับตัวเอง เราเวลาเราใส่เราจะรู้สึกชอบมัน พอเรารู้สึกชอบมัน เราจะรู้สึกว่าเราชอบตัวเองที่แต่งตัวแบบนี้ พอเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองที่แต่งตัวแบบนี้ เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราสวย นึกออกไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าโจทย์อะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะต้องเลือกเสื้อผ้าที่ราคาแพงเท่านั้นเพื่อให้เราดูดีนะคะ เหมือนที่ใครบอกว่าก็อยากพัฒนาตัวเองอะค่ะ อยากอยากให้ตัวเองลุกขึ้นมาดูดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะคะว่าไม่มีตังค์ โอเค พี่ว่าไม่มีตังค์ของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ พี่จะพูดในเวที่เราในระดับที่พี่ก็ว่าพี่ก็เป็นเบสิกทั่วไปแหละ ชอบช้อปปิ้งตามตลาดนัดมากกว่านะคะ เราก็แค่เลือกเสื้อผ้าสไตล์ที่มันเหมาะเจาะกับเราแล้วเราใส่แล้วใส่ไปทำงานได้ เราแค่เอาเสื้อผ้าที่เราซื้อมานะมา mix and match ยังไงให้มันสามารถเป็นสไตล์ที่เราชอบได้ เออ keyword มันมีอยู่เท่านี้เลยอ่ะ นี่คือสไตล์การเลือกเสื้อผ้าของพี่นะคะ แล้วพอมันเป็นแบบนั้นอ่ะ ใครเคยประสบพบเจอไหมว่าเวลาที่เราไม่ได้แบบ เวลาที่เราไปเจอเสื้อผ้าเซลล์ เสื้อผ้าสวยๆอยู่ในไม้แขวน แล้วเราเข้าใจว่าเราเอามาใส่แล้วมันจะสวย แล้วเราก็ไปซื้อมา แล้วสุดท้ายพอเราเอามาลองหรือเราเอามาใส่แล้วมันมันไม่ self อะ มันไม่มั่นใจอะ มันไม่รู้สึกว่าสวยอะ ฉันซื้อเพราะว่ามันสวยตอนที่ฉันซื้ออะ แต่ว่ามันไม่สวยตอนที่ฉันใส่อะ เออ อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าเสียน้อยเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย คือเสียเงินซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้ พี่ว่ามันแพงกว่า เสียเงินซื้อของแพงอีกนิดนึง แต่ใช้แม่งโคตรคุ้ม คือพี่จะมีคอนเซ็ปต์แบบนี้แหละว่า พี่ยกตัวอย่างเลยนะ สมมุติว่าพี่ซื้อของบางอย่างในราคา สิบ บาท แต่ซื้อมาแล้วไม่ใช้ เทียบกับของราคา หนึ่งร้อย บาท ที่ซื้อมาแล้วใช้จนพรุน ของ สิบ บาทจะแพงกว่าของ หนึ่งร้อย บาทที่พี่ซื้อทันที คือพี่วัดค่าของมันจากการใช้งานของเรา พี่ไม่ได้วัดค่ามันจากราคาที่เราจ่าย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันกับเรื่องเสื้อผ้าเลย ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ คือแพง มีเก็บไว้ในตู้ มีไว้เฉยๆนะคะ เอ่อ อีกอันนึงที่พี่ว่าเราควรต้องพิจารณาก็คือว่า สไตล์ ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเรา มัน มันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบไหน สมมุติว่าพี่อะเป็นคนชอบสมมุตินะคะ พี่ไม่เป็น พี่ไม่ได้เที่ยวกลางคืน เอาเป็นว่าพี่ไม่ได้ ไม่ค่อยชอบออกจากบ้านไปแบบ เออ เที่ยวปาร์ตี้ สายปาร์ตี้เนี่ย ฉันไม่นะคะ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ฉันเป็นคนซื้อเสื้อผ้าไปปาร์ตี้เยอะมาก เสื้อผ้าแบบสายเซ็กซี่นึกออกไหม เยอะมากในตู้ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ เพราะเราไม่ได้ไปปาร์ตี้ พอเราไม่ได้ไปปาร์ตี้ เราก็ไม่ได้ใส่ไง พอมันไม่ได้ใส่ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออแพง หรือว่าฉันซื้อเสื้อผ้าไว้เอาไปออกเดท แต่ช่วงนี้ไม่หาแฟน <laughs> แล้วก็ไม่ไปออกเดท มันก็เลยกลายเป็นว่า ก็ ก็กลายเป็นไม้แขวน เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าโดยไลฟ์สไตล์ชีวิตเราไปไหนบ้าง เสื้อผ้าของพี่ช่วงนี้ก็เลยกลายเป็น เสื้อผ้าสำหรับไปทำงาน ฉันจะใส่เสื้อผ้า ฉันจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนไปทำงานนะคะ ก็จะหาซื้อเสื้อผ้าที่เราสามารถใส่ไปทำงานได้นะคะ เสื้อ อ่า เราจะไปไหนบ้างวันธรรมดา เราก็จะมีไป ไปข้างนอกบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวห้างบ้าง เราก็จะหาเสื้อผ้าสไตล์ที่ relax หน่อยนะคะ แล้วก็สวยหน่อยเป็นสไตล์ที่เราชอบ อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นชิคหน่อย ชิลหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าอะไรก็ตามที่มันจะเป็นใน way ของแบบ เออ contrast ขัดแย้งกับไลฟ์สไตล์ของเราอะ ถ้ามันไม่จำเป็นอะมันสามารถเอาไว้ก่อนได้แล้วค่อยซื้อ นี่เป็นเทคนิคในการซื้อเสื้อผ้าของพี่นะ ที่ ต้องซื้อแบบนี้แหละ พี่ถึงมีความรู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดว่ามานั่งบ่นว่าฉันไม่มีตังค์พี่เองก็คงไม่ได้ซื้อเสื้อผ้านะ แต่แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ แต่ว่าสิ่งนี้ที่พี่เข้าใจได้ก็คือว่าพอเรามานั่งสังเกตเสื้อผ้าในตู้ของเราเนี่ย มันเห็นหลายตัวมากเลยว่ากูซื้อมาทำไมวะ กูซื้อมาทำไมวะ กูรู้สึกแค่ว่ากูไปเจอแล้วว่ามันถูก แล้วก็มันแบบเออมันสวย แล้วก็น่าจะคิดว่าน่าจะใส่ไปออกกำลังกายได้ หรือว่าคิดว่าน่าจะใส่ไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ได้ แต่พอเอามาใส่แล้ว อุ้ยตัวสั้นตัวป้อมอะไรเงี้ย เออ ทุกคน แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าพอพิจารณาแล้วมันมีทรัพย์ของเราที่มันหลงอยู่ในตู้เสื้อผ้าเยอะมาก ก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ว่า อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ฉันจะมาพิจารณาก่อนว่าฉันชอบแต่งตัวสไตล์ไหน แล้วฉันจะไปซื้อเสื้อผ้าในสไตล์ที่ฉันชอบ แล้วฉันจะชอบใส่ ทีนี้เดี๋ยวรีวิวร้านเสื้อผ้าให้นะคะ ว่าร้านเสื้อผ้าไหนบ้างที่พี่ซื้อประจำซื้อซ้ำซื้อตลอด ฉันดูแลคอนเซปต์ของเสื้อผ้าฉันขนาดไหนเนี่ย คือดูแลไปถึงชุดชั้นในนะคะ บ้าบอไหม คือเป็น มีอารมณ์คิดว่าตัวเองน่าจะเป็น perfectionist คือมีชอบความสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นเวลาฉันคิดตรรกะของฉันเนี่ย ฉันคิดเลยว่า ตอนใส่ชุดชั้นใน ชุดชั้นในฉันจะต้องออกแบบแบบไหนนะคะ ก็ ก็ ก็เลยต้องคิดคอนเซปต์ของชุดชั้นในของเรา เราก็จะเลือกใน มันก็จะทำให้เราอะไม่ได้ซื้อชุดชั้นในแบบ แบบ สุรุ่ยสุร่าย สุรุ่ยสุร่ายของพี่ก็คือว่าซื้ออะไรก็ได้มาเพื่อให้มี เพราะว่าท้ายที่สุดอะไรก็ได้ของเราเราจะไม่ใส่ แล้วมันก็จะกลายเป็นของที่แพงทันทีเนาะ เอ่อ ถ้าเป็นชุดชั้นในนะคะ พี่จะไปที่ร้านที่ ไอ จี ร้านนี้นะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นชุดชั้นในแซ่บมากนะคะ แซ่บมาก จะบอกว่าแซ่บทุกตัวนะคะ สวยทุกตัวนะคะ พี่ก็จะซื้อซ้ำร้านนี้ตลอดเวลา เพราะว่าหนึ่งคือคุณภาพ ราคาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับคุณภาพ ถือว่าคุณภาพค่อนข้างที่จะดีนะคะ เอ่อถ้าเป็นร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อนะคะ เสื้อปกติพี่จะชอบใส่เสื้อที่มันเป็นเสื้อยืด แต่ว่าจะมีความยืดหยุ่นหน่อย แล้วก็จะเป็นชอบจะชอบใส่เสื้อกล้ามนะคะ เสื้อสายเดี่ยว แล้วก็รวมไปถึงจะชอบใส่เสื้อที่มันยืดสบายตัว เสื้อยืดพี่จะซื้อที่ ถ้าเป็นออนไลน์นะคะ พี่จะซื้ออยู่ที่ร้านอธิภาช็อปนะคะ ก็คือร้านนี้นะคะ ร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นโดนตกไปหลายตัวแล้วนะคะ เสื้อผ้าเขาจะดีมาก แล้วก็ใส่แล้วมันจะเข้ารูปเข้ารอยเข้าทรง รวมไปถึงเสื้อผ้าที่เป็นแบบจัมป์สูทอะไรเงี้ยก็สวยมากนะคะ ฉันก็โดน แล้วก็ฉันมี product list ของเขาเนี่ย คือมี list ใส่หยิบใส่ตะกร้าไว้เยอะมาก แต่ว่าค่อยๆทยอยซื้อนะคะ แล้วเหตุการณ์ที่เหตุผลที่ซื้อร้านนี้เนี่ย ด้วยความที่ราคามันไม่ได้แพงมากตัว ราคามันถูกมากนะคะ ราคาแบบไม่ถึง สามร้อย ขนาดจัมป์สูทยังแค่ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ ซึ่งมันดีต่อใจสำหรับเรานะคะ เพราะว่าพอเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเราสวย เราเซ็กซี่ โอเค จบนะคะ ถ้าไปร้านไปห้าง พี่จะไปซื้อที่ไหน พี่ก็จะไปซื้อที่แพลทินัมนะคะก็จะเดินแพลทินัมเดินวน แต่จะไม่เดินวนเยอะ จะเดินอยู่แค่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง แค่นี้แหละ สองชั้นนะคะ เดินทุกล็อกนะคะ เจออันไหนชอบแล้วก็ซื้อ แล้วก็จะบอกว่าการเดินแพลทินัมมันดีอย่างหนึ่งคือ มันถูกนะคะ มันถูกมาก สมมติว่าถ้าเราไปเดินที่ ยูเนียนมอลล์ ปกติพี่ก็เดิน ยูเนียนมอลล์ เพราะมันใกล้ที่ทำงานใกล้บ้านเนาะ ไปเดิน ยูเนียนมอลล์ เนี่ย มันก็สมมติว่ามัน ห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบแต่ถ้าไปแพลทินัมมันจะ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ อ่ะ มันจะถูกกว่า แล้วก็เราแค่ซื้อ สองตัว สามตัวขึ้นไป ทีนี้ สองตัว สามตัวขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเป็นในสไตล์ที่ก็จะไปซื้อเสื้อผ้าสำหรับไปทำงานอยู่แล้ว เราก็อาจจะต้องหาสไตล์ที่เราชอบหลายๆสไตล์ไป อ่ะ แพลทินัมนี่คือคำตอบของฉันมากเลยนะคะ อันที่สองที่จะไปก็คือฝั่งตรงข้ามก็คือประตูน้ำนะคะ ประตูน้ำเนี่ยจะเหมาะกับเสื้อผ้าสไตล์เป็นเสื้อยืดนะคะ ที่พี่จะซื้อก็จะเป็นเสื้อยืดหรือว่ากางเกงสบายๆ ไว้ใส่อยู่บ้านอะไรเงี้ย หรือว่ากางเกงยีน ฉันก็จะไปที่ประตูน้ำนะคะ มันดีอย่างหนึ่งคือมันคละ มันคละได้นะ มันได้ราคาส่ง ราคาส่งคือราคาส่งแรงมากนะคะ ราคาส่งแรงมาก เพราะว่า เอ่อ มันถูกกว่าแพลทินัมอีก แต่ข้อเสียของมันคือการซื้อราคาส่งมันไม่สามารถคละแบบได้ บางร้านเท่านั้นเลยที่คละแบบได้ที่ประตูน้ำนะคะ ก็ซื้อแบบนั้นแหละ แต่ว่าพี่ยังไม่กล้าซื้อเสื้อผ้าตาม TikTok หรือว่าตาม Shopee หรือว่าตาม Lazada เท่าไหร่ เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าพี่ไม่ ไม่เห็นสินค้า แล้วพี่มีความรู้สึกว่า สาม ช่องทางนี้ถ้าเราซื้อเสื้อผ้ามันจะไม่ค่อยตรงปกนะคะ รองเท้าฉันซื้อที่ไหนนะคะ ฉันก็จะมีรองเท้าเนี่ยปกติพี่จะเป็นคนหารองเท้า จะซื้อรองเท้าช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ไปซื้อตามร้านด้วย เพราะว่าถ้าไม่ใช่แบรนด์ที่พี่ไว้ใจอย่างเช่น ถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยพี่จะซื้อ Shoes นะคะ Shoes เป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แบรนด์เป็นรองเท้าที่พี่ใส่ไปทำงานเป็นประจำเนี่ย พี่จะซื้อที่ Shein นะคะ Shein เนี่ยเป็น quality ของรองเท้า แล้วก็ที่ค่อนข้างที่จะดีในราคาที่เข้าใจได้นะ ในราคาที่ถูกนะคะ ไม่เกิน ห้าร้อย หรือว่า ห้าร้อย นิดๆ ฉันก็ยังรู้สึกว่า เออ ฉันได้รองเท้าที่ฉันชอบนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายในสไตล์ วิธีการช้อปปิ้งของพี่เนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นการช้อปปิ้งแบบทุกเดือนทุกเดือนนะคะเราก็จะมี list item ของเราเราก็จะมีการวิธีการบริหารจัดการการเงินของเราว่าเราจะบริหารจัดการยังไงในการที่จะซื้อการที่เราเห็นอะไรแล้วเราอยากจะซื้อตลอดเวลามันก็ไม่ได้นะคะการบริหารจัดการการเงินค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วเราต้องให้ความสำคัญกับมันมากพี่จะ set budget ไว้เลยว่าเดือนนี้จะใช้ budget ในการช้อปปิ้งเสื้อผ้าเท่านี้นะคะและพอมันมี budget อยู่เท่านี้พี่ก็จะบอกพี่ก็จะหันเลยว่าถ้ามี budget อยู่เท่านี้ฉันจะซื้ออะไรในเดือนนี้อ่ะมันก็จะกลายเป็นการควบคุมตัวเอง พี่มองว่าการที่เรามานั่งลง detail กับการใช้จ่ายของเราการช้อปปิ้งของเรารวมไปถึงสไตล์ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะคะมันค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าสิ่งที่พี่เห็นเลยเนี่ยคือพี่เอ่อเคลียร์ตู้ตู้สมบัติของพี่ก็คือตู้เสื้อผ้าของพี่ได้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 ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ทุกวันเป็นเสื้อผ้าที่เราชอบถึงแม้เราจะใส่วนไปวนมาวน loop แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็โอเคกับการใส่วน loop เพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเราชอบนะคะก็ mix match กระโดดไปนู่นทีไปนี้ทีแล้วก็เสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยทุกตัวที่เราซื้อเนี่ยมันสามารถ mix and match กับกางเกงแต่ละตัวเสื้อตัวนี้อาทิตย์นี้เคยใส่กางเกงตัวนี้มันเปลี่ยนไปได้หมดแล้วมันยังรู้สึกว่ามันดูใหม่นะคะตลอดเวลาแล้วก็ เอ่อมันทำให้เราจัดการระบบการเงินของเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะเราไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าแพงเราก็ยังดูดีได้ ถ้าที่เอ่อเพราะฉะนั้นก็เอาที่แต่ละคนสบายใจพี่ว่าการช้อปปิ้งอ่ะเป็นสไตล์ของแต่ละคนเนาะแต่ว่าพี่แค่ให้เทคนิคว่าทำอย่างไรที่เราจะสามารถซื้อเสื้อผ้าแบบไหนที่มันไม่ต้องเปลืองเงินในกระเป๋าเราแบบที่ต้องเอาเงินไปทิ้งในตู้โดยที่ ไม่จำเป็นนะคะก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังหาไอเดียในการจัดการ นิสัยชอบช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะของตัวเองนะก็ลองเอาไปทำดู